ยิ่งศักดิ์ก็จัดมา อร่อยอย่างยิ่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 ง
ขั้นตอนแรกก็โขลกกระเทียมกับพริกไทยป่นและรากผักชีให้เข้ากันจนละเอียด ตักใส่ถ้วยพักไว้ จากนั้นใส่น้ำมันลงในกระทะ ใส่เครื่องที่โขลกไว้ ผัดจนมีกลิ่นหอม แล้วเราก็เติมเนื้อหมูสามชั้น ผัดให้เข้ากันดี ใส่เนื้อสับปะรด และถั่วลิสง เติมน้ำเปล่าลงไป และปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และเกลือป่น ผสมให้เข้ากันดี พอน้ำเดือดก็ให้ลดไฟอ่อนลง และเนื่องจากการผัดในช่วงแรกอาจจะทำให้มีน้ำมันหลงเหลืออยู่ เราควรช้อนฟองน้ำมันทิ้งเพื่อให้น้ำซุปดูใสขึ้น แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมูสุกนุ่มดี และสับปะรดก็ฉ่ำกำลังดี เสร็จแล้วก็ชิมรสครับ เราก็จะได้3รส เปรี้ยว หวาน และเค็ม เสร็จแล้วตักใส่ชาม ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง และช่อผักชี แค่นี้เมนูของเราก็พร้อมรับประทานแล้วครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com